วันที่14วันที่วันวาเลนไทน์ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
14
14เดือน
0
14กุมภา อ่ะ พูดเป็นภาษาถ้าพูดภาษาจีนจีเย่จีห้าว จีเย่จีห้าว
เย่จีแย่
เออเออเย่ เออเย่14คืออะไร14คือเลขอะไร
ชื่ออี
ไม่ใช่ชื่ออีสิ
ชื่อ
จือซื่อห้าวคือ14กุมภาวาเลนไทน์อ่ะวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ออกเสียงว่า
แล้วทำไมเราต้องสร้างวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์มันมาจากไหน
มาจากประเทศอังกฤษ
แล้วทำไมประเทศอังกฤษมีหลายอย่างจังเลย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะวันวาเลนไท
เออทำไมประเทศอังกฤษมีหลายอย่าง
น์ 情人节วาเลนไทน์
ชิงเหรินเจีย
情人节วันวาเลนไทน์
แล้ววันวาเลนไทน์มันเกิดขึ้นได้ไง
อันนี้เราซื้อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะความรักต่อมาอ้ายชิงความรัก
ไอชิงความรัก
ไอ้ชิงความลึก
อ่านดีๆค่ะอ้ายชิงความรัก
ไอ้ชิงความรัก
ไอชิง
ต่อมาคนรักชิงเหรินคนรัก
ชิงเหรินความรัก
นั่งดีๆค่ะ ชิงเหรินคนรัก
ชิงเหรินความรัก
อ่ะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบ
ช็อกโกแลต
ป๊อกกระแป๊ด
มีใครได้ไหมเมื่อวันที่14มีคนให้ไหมวันนั้น
ไม่
นี่อ่ะ เฉียวเฉียวเคอรี่
เฉียว
เฉียวเคอรี่ช็อกโกแลต
เฉียว
เฉียวเคอรี่ช็อกโกแลตนี่
ป๊อกกระแป๊ด
ช็อกโกแลต
อ่ะเห็นคำนี้ไหม
ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลต
เห็นคำนี้ไหม คำนี้อ่านว่า ชิน
จริง ชู
ชินชินชิน
วาง
ชินตัวนี้แปลว่าคนรักก็ได้ แปลว่าที่รัก มันจะมีคำเรียกหลายๆคำเช่นคำว่าเป่าเป้ย
แปลว่า
อ้ายชิง จะแปลว่าที่รักเอาไว้เรียกคนที่เราเป็นแฟนด้วยหรือว่าคนที่เราชอบก็ได้ ต่อมาเหมยกุ้ยฮัว เหมยกุ้ยฮัว
ไม่
แปลว่า
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบชอบไหม
ไม่
ไม่ เพราะอะไรล่ะคะ ดอกกุหลาบไม่ดีตรงไหน ค่ะ
มันมีหนาม
หนูไม่ชอบวันวาเลนไทน์
โอ้
เพราะว่าวันวาเลนไทน์โรงเรียนเขาไม่จัด
โอ้อ้าวเขาก็เอาสติกเกอร์มาติดเยอะอยู่นี่คะ
หนูได้น้อยที่สุดเพราะเพื่อนหนูไม่ค่อยเอามากัน
หนูได้น้อยที่สุดเพราะว่าเพื่อนหนูไม่ได้มีใครเอามาเลย
อ๋ออ่ะเหมยกุ้ยฮัว
หนูได้แค่สีเหลือง
เหมยกุ้ยฮัว
กวางฉี่
แปลว่าดอกกุหลาบ
ดอกกุหลา
หัวชู่หัวชู่แปลว่าช่อดอกไม้
ชอบจีบเลย
อ่ะหัว
ช่อดอกกุหลาบ
ชู่หัวชู่
หัวชี่
อ่านดีๆค่ะ
หัว
หัวชู่ช่อดอกไม้อ่ะ
ชู ช่อดอกกุหลาบ
ช่อดอกไม้อ่ะอ่านเองอ่านได้ไหมใช่
วันวาเลนไทน์
ภาษาจีน
ความรัก
ไม่เอาภาษาไทยเอาภาษาจีนอ่ะชิงเหลินเจ๋
ความช็อกโกแลต ที่
ชิงเหลินเจ๋
เลยเจ๋
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
爱情ความรัก
ไอ้สิ่งความรัก
อ่านดีๆค่ะไม่เอาชิงเหลินคนรัก
ชิงเหริน
คนรักเอาใหม่
ชิงเหรินที่รั
ชิงเหลินคนรัก
ก
ชิงเหลินคนรัก
ชิงเหรินที่รัก
เอาดีๆไม่เอาไม่เล่นสิ พ่ออยู่หนูต้องตั้งใจเรียนหนังสือเอาไปชิงเหลินคนรัก
ชิงเหรินคนรัก
巧克力ช็อกโกแลต
เขียวกะลี่ปักกะแปะ
巧克力ช็อกโกแลต เอาดีๆเอาดีๆเอา巧克力ช็อกโกแลต
เขียวเคอรี่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อ่ะต่อมาเหมยกุ้ยฮัว
ใบกล้วย
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
เหมยกุ้ยฮัว
ใบกล้วยชา
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
หัวชู่
วาชู
หัวชู่
หัวชู
ช่อดอกไม้
ช่อดอก
หัวชู่ช่อดอกไม้
หัวชูช่อดอกไม้
โอ